ในตัวอย่างตอนที่ 39 ของสำนักถังเลิศภพจบแดน Wang Dong เปิดใช้งานวิญญาณยุทธค้อนฮ่าวเทียน และสร้างความตื่นตระหนกให้กับการปรากฏตัวของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์2ตัว วัวสรพิษมรกตและราชาวานอนไททัน ในที่สุดการแข่งขันระหว่างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนเจิ้งเทียนก็เริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดทั้ง7ของสื่อไหลเคอร์เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุด ศักยภาพของทุกคนถูกกระตุ้นขึ้น เดิมทีอาจารย์โจอี้ตั้งใจจะปล่อยให้ทุกคนยอมแพ้ในเกมนี้ แต่สัตว์ประหลาดทั้ง7กลับยืนการที่จะต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ว่ายังไงก็ตาม หากจับฉลากถูก7โอกาสในการชนะในการต่อสู้แบบทีมค่อนข้างสูง แต่เกมนี้เล่นในรูปแบบ 2-2-3 ต้องใช้2ใน3เกม จึงจะชนะในเกมแรก หลังจากที่สวีซานซือปลดล็อกสายเลือดของสัตว์ในตำนานเท่านั้น เขาเอาชนะคู่ต่อสู้และชนะในเกมที่2หรือไม่ ในการแข่งขันโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พ่ายแพ้อย่างน่าเสียดาย แม้ว่าเซียวเซียวจะพยายามอย่างดีที่สุด จนถูกทำลายจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอ และเหอไซเทาเปิดใช้งานปืนใหญ่วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เขาก็ยังล้มเหลวในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขา ส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคือเกมที่ 3 เพราะเกมนี้เป็นเกมที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้ง 7 ตัวเอกฮั่วหวีเฮ้า Wang Dong และเป้ยเป้ยอยู่บนเวทีด้วยพลังการต่อสู้อันแข็งแกร่ง โรงเรียนเจิ้งเทียนได้ส่งเย่หวูชิงกัปตันทีมลงสนาม เย่หวูชิงแข็งแกร่งที่สุด พลังการต่อสู้ของเขาสูงที่สุดในโรงเรียนเจิ้งเทียน เขามีวิญญาณยุทธของใบไม้สีทอง และระดับพลังวิญญาณของเขาถึงระดับ 58 แล้ว นอกจากนี้ยังมีปรมาจารย์วิญญาณ จิตวิญญาณที่ทะลุระดับปรมาจารย์วิญญาณ เขามีนามว่าคานชางกวน เขามีความสามารถในการควบคุมจิตใจที่ทรงพลัง และระดับพลังวิญญาณของเขาอยู่ที่ระดับ 46 แม้แต่เป้ยเป้ยที่แข็งแกร่งที่สุดก็ถูกควบคุมโดยคานชางกวน นอกจากนี้ยังมีปรมาจารย์วิญญาณหญิง ชื่อยี่อันเอ๋อไม่ว่า1ใน3ของทั้ง3คนจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทจู่โจมที่มีระยะเวลายาวนานในการโจมตีระยะไกลของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์สำหรับโรงเรียนเจิ้งเทียนการต่อสู้ครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์หากพวกเขาสามารถเอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ พวกเขาก็จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกนับพันปี ได้รับเกียรติให้เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรก การเอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาภูมิใจ แต่อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่พวกเขาได้พบกับทีมตัวเอกหลังจากที่ฮั่วหวีเฮาเอาชนะกัปตันของโรงเรียนเจิ้งเทียน เย่หวูชิง และยี่อันเอ๋อได้ติดต่อกัน เขาและเป้ยเป้ยก็หมดสติไป เนื่องจากการใช้พลังวิญญาณมากเกินไป แต่ในเวลานี้เหลือเพียง Wang Dong และคานชางกวนเท่านั้นที่เหลืออยู่ในสนาม และพลังวิญญาณของ Wang Dong ก็เกือบจะหมดลง พลังวิญญาณที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนให้ Wang Dong ปลดปล่อยทักษะวิญญาณของ Wang Dong อีกครั้ง ในเวลานี้คานชางกวนคิดว่าเขาจะชนะเกมนี้อย่างแน่นอน และเขากำลังจะเป็นสักขีพยานในการเอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ ถือเป็นการกระทำที่รุ่งโรจน์อย่างยิ่ง แต่ในเวลานี้ Wang Dong ได้เปิดใช้งานวิญญาณยุทธที่2ของเธอ คือค้อนฮ่าวเทียน โดยไม่คาดคิดเพื่อทำให้ทุกคนตกใจทั้งแผ่นดิน ทันทีที่ค้อนฮ่าวเทียนปรากฏขึ้น มันก็ถูกเงาขนาดใหญ่ของค้อนปกคลุมทั่วทั้งเวที ทุกคนตกตะลึงทันที ทุกคนในกลุ่มผู้ชมแทบจะลุกขึ้น และหวาดกลัวกับค้อนฮ่าวเทียน นี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้อันดับหนึ่งของแผ่นดิน นับตั้งแต่สำนักฮ่าวเทียน เลือกที่จะอยู่อย่างสันโดษ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของค้อนฮ่าวเทียน ได้หายไปในทวีปโต้หลัว แต่พวกเรายังคิดถึงการปรากฏตัวอีกครั้งของวิญญาณยุทธค้อนฮ่าวเทียน ในเวลานี้เมื่อ Wang Dong เปิดใช้งานวิญญาณยุทธค้อนฮ่าวเทียน วัวสรพิษมรกตและราชาวานอนไททันที่อยู่ห่างไกลออกไปในสำนักฮ่าวเทียน สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับ Wang Dong ในเวลานี้วัวสรพิษมรกตปรากฏบนหน้าจอ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะดูการต่อสู้ของ Wang Dong อยู่กับราชาวานอนไททัน สัตว์ในตำนานทั้งสองตัวลอยอยู่บนท้องฟ้าเหนือสถานที่การแข่งขัน พร้อมกับสายฟ้าที่รุนแรง พวกเขาคงยินดีมากที่ได้เห็น Wang Dong บรรลุบันทึกดังกล่าว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ